EP 83 ธรรมแห่งรถเมล์ เราๆเคยนั่งรถเมล์ บางครั้งยืน บางครั้งนั่ง คนแน่น ร้อน อับ เหม็น สารพัด ยิ่งเวลาเร่งด่วน ใจเราก็ร้อนรนตามเหตุการณ์ ไม่ว่าจิตใจเราจะเป็นเช่นไร จะร้อนรนรีบเร่ง สุขสบาย รถเมล์เขาก็วิ่งได้เท่าเดิม ร้อนใจ รถก็ไม่ได้วิ่งเร็วขึ้น ใจสบาย รถก็ไม่ได้วิ่งเร็วขึ้นเช่นกัน ดังชีวิตเรา เขาก็เคลื่อนไปตามชะตากรรม แห่งเวลาชะตาพื้นฐาน วันนี้ นาทีนี้ ต้องเจอเรื่องหงุดหงิด สุขสมหวัง เดี๋ยวยิ้ม สุข ทุกข์ไปตามกรรมเรียงคิว ชะตาคุมเราแค่ 30% กรรมปัจจุบันมีพลังถึง 70-80% ชะตาคือนิสัย นิสัยเปลี่ยนยาก ชะตาแม้จะแค่ 30% จึงเปลี่ยนยาก เช่นนี้เอง หากเราต้องการจะเหนือกรรม เหนือเหตุการณ์ทั้งปวงได้ ก็คงขึ้นอยู่กับประสบการณ์ ศิลปะ แห่งการใช้ชีวิตของแต่ละบุคคลแล้วล่ะ แล้วคุณล่ะ อยู่บนรถเมล์วงล้อแห่งชีวิต อยากอยู่ในสภาพอารมณ์แบบไหนก็เลือกเอาเถิด ขอบคุณบทความนพอัศวะ
วันที่ 7/7/2564